โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ตั้งค่าการใช้งาน static นะครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่ Job นะครับ คลิกที่ Job แล้วก็เลือก New Job นะครับ ถ้าเรามีงานอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่ Open Job นะครับ จะมีงานขึ้นมานะครับเยอะแยะเลยนะครับ เราก็เลือกสักงานหนึ่งที่เป็นงานของเรานะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ยังไม่มีงานเลยก็หรือว่าจะเริ่มงานใหม่นะครับให้เลือกที่ New Job New Job ปุ๊บให้ใส่ชื่อครับ อ่าอันนี้นะครับ ใส่ชื่อนะครับ create by create by คนทำนะครับ อ่า ติ๊กถูกครับ คอมเมนต์อันนี้อาจจะเป็น เอ่อเกี่ยวกับว่าเราทำงานอะไรนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับ อ่าอันนี้ก็จะสำเร็จนะครับ ส่วน current date นะครับ ตรงนี้จะเครื่องจะ generate ให้เองนะครับ ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็คลิก next ครับ คลิก next ปุ๊บ เรามาดูนะครับว่าชื่อตรงนี้เป็น พี พี static หรือเปล่านะครับ โดยเลือกที่จุดไข่ปลาสามจุดนะครับ เลือกที่ พี พี static นะครับ จากนั้นให้เลือก add นะครับ เพื่อสร้าง config เป็นของของเราเองนะครับ กดที่ add ครับ my พี พี เอ่อเป็น พี พี static เราตั้งชื่อของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกถูกครับ ท้ายตรงนี้นะครับ ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาด ต้องเป็น พี พี static เท่านั้นนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ next ครับ ตรงนี้นะครับ จะบอกเกี่ยวกับว่า receiver เป็นของบริษัทอะไรนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองบริษัทด้วยกันนะครับ Topcon กับ Sokkia ในที่นี้ของเราเป็น Topcon นะครับ ให้เลือก Topcon นะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊ก next ครับ ถัดไปนะครับ ช่องบนนะครับ เป็น config static receiver นะครับ ช่องบนจะมีให้เราเลือกอยู่สองอย่างนะครับ เชื่อมต่อโดย Bluetooth กับ Serial Cable นะครับ อ่า ในที่นี้เราก็เลือกเป็น Bluetooth นะครับ Receiver Model ของเราใช้เป็น Hyper ทู นะครับ ก็เลือกที่ Hyper ทู นะครับ Serial Number ตรงนี้ไม่ไม่ต้องใส่นะครับ ตรงนี้ elevation mark ก็เป็น สิบห้า นะครับ antenna ตรงนี้เครื่องจะ generate ให้เลยว่าเป็น Hyper ทู นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่เช่นกัน ส่วน antenna height นะครับ ให้ไปใส่ที่หน้างานนะครับ ว่า เดี๋ยวเราไปวัดกันที่หน้างานว่ามันมีความสูงเท่าไหร่แล้วค่อยใส่นะครับ ตรงนี้ความสูงจะมีสองแบบนะครับ vertical กับ slant นะครับ vertical ใช้สำหรับในกรณีที่เราใช้ pole นะครับ ส่วน slant ก็คือเราใช้สามขาตั้งนะครับ เราตั้งเอ่อที่ตัวฐานใช่ไหมครับ เราก็เลือกแบบ slant นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปก็เรื่อง next ครับ next ปุ๊บอันนี้จะเป็นเอ่อ config base พี พี setup นะครับ file name ตรงนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็น default นะครับ เครื่องจะ ตั้งชื่อให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ โดยชื่อที่ตั้งเนี่ยจะเป็นปีเดือนแล้วก็วันนะครับ Log to receiver ก็คือเราจะเก็บข้อมูลไว้ที่ไหนนะครับ จะมีให้เลือกสองที่นะครับ ระหว่าง receiver กับ controller นะครับ ในที่นี้ผมให้เลือกเป็น receiver นะครับ เพราะว่าจะง่ายต่อการเก็บนะครับ logging rate นะครับ ให้เป็น สิบห้า สิบห้า วินาทีนะครับ logging rate ก็คือการเก็บข้อมูลทุกๆ กี่นากี่นาที กี่วินาทีนะครับ แต่ที่นี้เราก็ต้องการที่ สิบห้า ต่อวินาทีนะครับหนึ่งข้อมูลนะครับ ส่วน min เอส วี เอส เนี่ยก็คือ เราจะใช้ดาวเทียมในการรับค่าตรงนี้ทั้งหมดกี่ดวงนะครับ ตรงนี้ผมเสนอให้เป็น หก ดวงนะครับ เพราะว่า โมดูลของเราเนี่ยมีทั้ง จี พี เอส แล้วก็ GLONASS ด้วยนะครับ ถ้ายิ่งใช้ดาวเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ความถูกต้องก็จะมีเยอะมากเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ min เอส วี เอส ก็เป็นที่ หก ดวงนะครับ ส่วน sound volume เนี้ย มันจะมีผลตอนเอ่อ ตอนเก็บข้อมูลแล้วนะครับ จะมีเสียงร้องนะครับของตัว receiver นะครับ ก็ให้กดที่ดังๆแล้วกัน ประมาณนี้ดังที่สุดเลยนะครับ ต่อไปก็ next ครับ อันนี้ก็เป็น initial time นะครับ จะเป็นค่าแนะนำนะครับ ถ้าดาวเทียม จำนวนน้อยที่สุด สี่ ดวงนะครับ แล้วก็รับแบบ single frequency ก็คือความถี่เดียว ให้ใช้ เวลาทั้งหมดประมาณ หกสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้ารับแบบ สอง ความถี่ก็ให้ใช้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้ามีดาวเทียม ห้า ดวงนะครับ ความถี่เดียวให้ใช้ประมาณ สี่สิบ นาที สอง ความถี่ให้ใช้ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้ามีตั้งแต่ หก ดวงขึ้นไปนะครับ ความถี่เดียว ให้ใช้ที่ ยี่สิบ นาที ถ้าเป็น สอง ความถี่ให้ใช้ สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวค่าตรงนี้เราจะเห็นตอนเอ่อตอนกด start base นะครับ ว่ามันจะมีค่า remaining ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราเซตไว้ที่ หก ดวงใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวมันจะขึ้น Time Duration ขึ้นมาที่ สิบ นาทีนะครับ แต่เราไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าเราจะเลือกเก็บเกินกว่า สิบ นาทีตามที่เครื่องตั้งไว้ให้ก็ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็ next ครับ ส่วน Satellite System นะครับ ให้เลือกเป็น จี พี เอส กับ GLONASS นะครับ เพราะว่าของเรามี สอง โมดูลนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Multipath Reduction นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเลือกนะครับ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันเสริมครับผม ต่อไปคลิก next ครับ ผมขออนุญาตกลับไป หน้านี้ก่อนนะครับ เอ่อในบางเวอร์ชันเนี้ย มันจะมี ช่องให้เลือกถึง ห้า จุดนะครับ ก็ให้เลือกแค่ Multipath Reduction แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเลือกช่องอื่น เพราะว่าอีกช่องอื่นนั้นจะเป็นฟังก์ชันเสริมเหมือนกันนะครับ อ่าต่อไปก็เลือก next ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้ามีช่องมากกว่า สาม ช่องตรงนี้ที่ผมแสดงให้เห็นเนี่ย ก็ไม่ต้องติ๊กครับ ก็ให้เลือกที่ Beep on Storing Point อย่างเดียวนะครับ คือจะมีเสียงร้องต่อเมื่อเราเก็บ point นั้นแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ ต่อไปก็คลิกถูกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า config ของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ติ๊กถูกอีกครั้งนึงครับ ตรงนี้เครื่องเครื่องมือเราก็จะค้นหาบลูทูธนะครับ ก็จะขึ้นบลูทูธขึ้นมานะครับ โอเคครับ หลังจากที่ config ของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดู config coordinate อีกทีนะครับ อ่าบางคนอาจจะจะเลยไปที่หน้าแรกอย่างนี้นะครับ ให้เลือกที่ config นะครับ config ให้เลือกที่ coordinate system นะครับ projection ตรงนี้ให้เลือกเป็น ยู ที เอ็ม North Zone สี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าของใครไม่มีให้มันเลือกที่จุดปลาไข่บาสามจุดนะครับ แล้วเลือกที่ global ยู ที เอ็ม North เลือกโซน สี่สิบเจ็ด แล้วก็ให้ จิ้มลูกศรสีสีส้มนะครับ โซน สี่สิบเจ็ด ฝั่งนี้ก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราต้องการโซนอื่นด้วยนะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ โซนฝั่งนี้ก็จะข้ามมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ คือเราได้ Active ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ Data นะครับ ให้เลือกเป็น Indian เจ็ดสิบห้า Thailand นะครับ ถ้าไม่มีก็คลิกที่จุดไข่ปลาสามจุดนะครับ ให้เลือก Add ส่วนใหญ่แล้วถ้ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับเยอะแยะหมดเลย ถ้าเราเลือกตรงนี้คือจะเป็น Data เฉพาะของเราเองนะครับ ซึ่งจะต้องมีข้อมูลมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น Indian เจ็ดสิบห้า Thailand นะครับ ส่วน Geoid Model นะครับ ตรงนี้ จะมี ให้เลือกใช้อยู่สามชนิดนะครับ เป็นแบบ Non อี จี เอ็ม สองพันแปด แล้วก็ เก้าสิบหก นะครับ ซึ่งในที่นี้ของเราไม่ต้องการในเรื่องของความสูงนะครับ ของเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกติ๊กถูกได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการทำงานนะครับ เราก็ไปเลือกที่ Setup นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเช็คก่อนว่ามีดาวเทียมกี่ดวงนะครับ ให้เลือกที่ Status ครับ ตรงนี้ก็จะเห็นดาวเทียมนะครับ ว่ามีทั้งหมด ยี่สิบหก ดวงนะครับ Position ดูที่ Position นะครับ จุดตรงนี้ที่เราตั้งตัว จี พี เอส อยู่นะครับ จะเป็นค่า N เท่านี้ G เท่านี้ แล้วก็ความสูงเท่านี้นะครับ มีค่า drop อยู่เท่านี้นะครับ ค่า drop ทางล่างอยู่ที่ สอง เมตร ค่า drop ทางดิ่งอยู่ที่ สาม เมตรนะครับ ต่อไปเป็น System ครับ System ก็จะบอกถึงสถานะของดาวเทียมนะครับ แล้วก็สถานะ power ของตัว receiver นะครับ ว่ามีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ หน่วยความจำของ receiver นะครับ มีอยู่เท่าไหร่นะครับ ของตัว controller ก็เหมือนกัน จะบอกถึงความจำที่มีอยู่ในตัว controller ทั้งหมดนะครับ แล้วก็พลังงานที่มีอยู่นะครับ Scatter plot นะครับ จะบอกถึงสถานะ การแกว่งของดาวเทียมนะครับ ในที่นี้จะแกว่งอยู่เล็กน้อยนะครับ อันนี้ หนึ่งห้าสองจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็มีตรงนี้ก็เป็น หนึ่งห้าสองจุดหนึ่งศูนย์สาม นะครับ แสดงว่ามันแกว่งอยู่แค่นิดเดียวเองครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราสามารถเช็คได้ได้ได้ด้วยนะครับ ว่าเครื่องของเราทำงานอยู่หรือเปล่า นะครับ ให้มาคลิกดูที่ Scatter plot นะครับ ว่ามันยังพอตอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองดูฟังก์ชันนี้นะครับ มันก็จะพอตเป็น คือมันจะออกจากศูนย์กลางแค่นิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ สามารถซูมเข้าไปดูได้นะครับ จากศูนย์กลางตรงนี้นะครับ มันก็จะแกว่งอยู่ตรงนี้ นะครับ ในระยะเท่านี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็น เอส วี เอส ครับ เป็นการบอกถึงตำแหน่งของดาวเทียมนะครับคร่าวๆบนพื้นโลกนะครับ ฝั่งเหนือก็คือเป็นเอ่ออยู่เหนือท้องฟ้าเรานะครับ ว่าดาวเทียมกระจายอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมีทั้ง จี พี เอส แล้วก็ S-bar นะครับที่เป็นสีส้มนะครับส่วน GLONASS จะเป็นสีฟ้านะครับ ที่มีเครื่องหมายกุญแจนี้ก็คือล็อกนะครับไม่ให้ใช้นะครับ ถ้าเราต้องการเป็น list ก็กดไปที่ list ครับ มันก็จะ list ขึ้นมาให้นะครับว่า ดาวเทียมอันนี้ใช้ได้หรือเปล่าอ่าเห็นไหมครับถ้ามีกุญแจล็อกอยู่ก็คือไม่ให้ใช้นะครับ ส่วน C A E L E Z H U L ทู เนี่ย จะเป็นโค้ดของมันนะครับ จะเป็นการส่งนะครับ แบบ แอล ทู นะครับ ก็จะเป็น GLONASS นะครับ ในเมื่อเราดูสถานะของมันเสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราก็ไปที่ static occupation นะครับเพื่อเริ่มงานนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราตั้งชื่อเบส นะครับ ชื่อชื่อเบสตรงนี้เราตั้งได้ตามใจชอบนะครับแล้วแต่เราจะตั้งอะไรนะครับ อ่ะนี่ก็ตั้งเป็นชื่อผมนะครับก็ติ๊กถูก โค้ด ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อ่ะมันจะมีตัวอื่นขึ้นมาด้วยนะครับถ้าใส่โค้ด ก็จะมีให้เลือกเยอะเลยอันนี้เราไปใส่เป็น บี เอ็ม แล้วกันนะครับ benchmark ก็จะไม่มีรายละเอียดขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราเลือกเป็นอย่างอื่น เป็น บี แอล Building Line นะครับ ก็จะมีให้ใส่ขึ้นอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ในที่นี้เราเลือกเป็น benchmark นะครับ ความสูงตรงนี้นะครับอย่าลืมใส่นะครับ ของผมสูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับ อันนี้เป็นความสูงนะครับอย่าลืมใส่นะครับเป็นความสูงแบบสแลนนะครับ ถ้าเรายังไม่แน่ใจกดไปที่นี่ครับ เห็นไหมครับ จะบอกถึงสถานะนะครับ ที่เราตั้งไว้ใน config นะครับ ว่า เป็นแบบ slant นะครับ ความสูงเท่านี้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใน config ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะ edit ก็ edit ได้เหมือนกันแต่ไม่ต้องครับ ให้ให้มาใส่ที่นี่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ start โอ ซี ซี ได้เลยครับ เพื่อเริ่มบันทึกงานนะครับ พอสตาร์ทปุ๊บ duration เขาจะวิ่งนะครับ จะวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเวลาที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าเราต้องการหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ต้องเป็นหกสิบนาทีนะครับ ก็จะขึ้นหนึ่งชั่วโมง กี่นาทีแล้วก็กี่วินาทีขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราจะหยุดงานนะครับ เราก็เลือก stop เครื่องจะถามว่าเราจะ save เราเราจะ stop logging จี พี เอส นี่หรือเปล่า ก็ให้ตอบว่า yes นะครับ yes ปุ๊บ ก็จะบันทึกให้เลยนะครับ โอเคครับ จบครับ